อย่าไปทำรถเขานะ
พี่ลาบออกมาเร็ว
ไปรื้อสปอยเลอร์นั่นไงนั่นเฮ้ย
อย่าไปทำ
เฮ้ยมันเปิดได้ไงวะ
เอาเปิดดากไว้นี่หว่า
เฮ้ย
กินเสืออีกแล้วเมื่อวานก็กินเสือ
ไม่เป็นไรย่อยได้อยู่
ฮะ
คาบไว้นะครับปากคาบไว้แต่งวงยังล้วงอยู่
เอาเข้าแล้วเรียบร้อยอะไรตัว ใหญ่เลยเอา
น่าจะเจออาหารแล้วแหละ
นั่นนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ถุงขาวกินเข้าไปเยอะนะ ต้องถามเจ้าของรถจะมีอะไรบ้างนะ
ไม่เป็นไรครับพลาสติกกินไปเดี๋ยวก็ถ่ายออก
เฮ้ย
กระดาษ
จ่ายหากระดาษ
ไป
กระดาษ
มาแล้วครับ
ตกใจเขาเดี๋ยวเขาต้องดันเฮ้ยรถดัน
นั่นไง โดนลุงสุทธิมาบ่นครับโดน โดนตี โดนตีก้นไป ทีหนึ่ง
ซิตี้ใครครับซิตี้
เดี๋ยวโดนตีอีก
เร็วๆเลยเร็วๆ ระวังระวัง
อ๋อคนละคัน หรือว่าคันนู้น ปิดให้ด้วยปิดให้ด้วย
อ่าปิดให้ด้วย
ทะเบียนรถเลยแปดสามหกเนี่ย
อ่ะปิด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 ลงไม่ปิด
สองสองสองแปดสองแปดสามหก
แปดสามหก
เอาขึ้นดิครับ
คืนสตาร์ทเลย
อ้าว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเหยียบได้
ขึ้นรถสตาร์ทเลย
ขึ้นรถสตาร์ทเลยพี่ อ่ะกลัวอะไรกัน
มันก็มองมันก็มองแค่นั้น
อืม
น่ะมองมองสู้เลยนะ
มองไม่ทำอะไร ได้มาจอดที่ดีเลยนะ
คิดว่ามาจอดที่ดีแล้ว ยังไม่เลิกหรอกเนี่ยดูจากตรงนั้น
คนหาหาของกินกันได้เอาปิดแล้วด้วย
ปิดเลยปิดเลย
มันจะแง่หาของกินอยู่
ลวงละลวงแล้ว อะไรกัน น้ำเขียว อ่า
เดี๋ยวก็มานั่งกินพอดีเลยนะ ผมกำลังจะมานั่งจะกำลังจะนั่งทำของกินนะเนี่ย
ความสวย
ถ้ากำลังทำกินมาแล้วพอดีเลย
ไม่ยอมไม่ยอมดื้อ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 
ไม่ยอม สู้อยู่ เดินอ้อมไหม
อ่าไปแล้ว
อ่าหลบนะจ๊ะ
อ่า
<laughs> ไปทางไหน
อ่ามาทางนี้แทน
หาทำจนได้
<laughs>
มีหลุดอ่ะ
พี่ลาบไม่ดื้อไม่ดื้อโอ้ยไม่ดื้อ
โอ้โมโหโมโห เจ้าของรถช้ำใจอ่ะ
ยังดื้อต่อเนื่องครับ <laughs> ไม่ยอมครับไม่ยอม
พี่เอก ไอ พี่เอกมีเบอร์ช่างชายเปล่าครับ เออพอดีผมจะให้แก ทำรถให้ผมรู้จักก็เราพอดีช้างมันนี่อยู่เขา
ไม่เอาไม่เอา ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น